ก็สวัสดีกันด้วยครับผมพวกผม ADDGin วันนี้อยู่กับเกม Roblox อยู่ใน map Rogue Demon นะครับผม โอเค มามันจะมาเล่นปาน เพลิงนะครับ ของในงอคุ โอเค เราจะหาคนก่อน เดี๋ยวตัดไปเจอคนเลยนะฮะโอเคครับทุกคนเราเจอคนสู้แล้วนะ มา ไม่เชี่ยกว่าผิด เอาวะเปิดปานเดียวกันวะ ไอ้เหี้ย หมา โอ้โห นี่ไง นี่ไง ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยมันหายตัวมันบั๊กอะ จริงป่ะมองไม่เห็นมันเลยเฮ้ย เฮ้ยมองไม่เห็นอะตัวมันบั๊กอะ เอาแล้วกูโดนเอาโอ้โหโอ้โห เออ สู้กับแกก็ได้ เออ มาดิลงมา โอ้ยกูเจออะไรเนี่ย เคี้ยวเปิดปลาแล้วจะหนีไปได้เหรอฮะฮะฮะกูสู้อยู่ไหม กูสู้อยู่ไหม สู้อยู่โอ้ย สู้อยู่ไหมกูสู้อยู่ไหมกูสู้อยู่กูสู้อยู่ไหม หืม เออตายกูไม่สน เมื่อกี้กูสู้อยู่ไหมฮะ มีแต่คนซ้อน ตัวไหนอีดีอะ ชิบหายทำไมพุ่งมาหากูใช่ไหม สู้ไหม สู้ไหม โอเคสู้สู้ไอ้เหี้ย ยืน เอ้ยอาคาตะด้วยทุกคน เอาวะอาคาตะวะไอ้เหี้ยคุณนึกว่าผู้หญิงเขาจะไม่สู้ โตแตกกันมาก โอ้โอ้ yeah นี่ไง โลแตกอุ้ย นี่ไงนี่ไง คอมโบคอมโบ เอาวะ นี่ไงนี่ไงคุณผู้หญิงตาย เออ ตายเออ โอเค คุณผู้หญิงขอโทษทีครับ ใครสู้อีกคนนี้ คนนี้สู้สุดจัง ทันจิโร่มาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยคุณผู้หญิงออกมาดิ อุ้ยเฮีย อ๋ออ๋อคอมโบไม่สุด โอ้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 ย ชาชาชา เออ เฮ้ยเชี่ยว้าวว้าวว้าว ใจเย็นคุณผู้หญิง อันน่ะ อันน่าตะวัน นี่ไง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  ผู้หญิง เออพุ่งไปไหนวะน่ะ พุ่งไปไหนคุณผู้หญิง ผมมาตามล่าคุณแล้ว นี่ไง นี่ไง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  นี่ไงคุณผู้หญิง อุ้ยเชี่ยโดน ไม่ให้อุ้ยอุ้ย มาดิ ทำร้ายผู้หญิงเหรอครับมาบ่อย ผู้หญิงหนีไปไหน นี่ไงนี่ไง โอ้โหเกือบยกขึ้นได้ละ คุณผู้หญิงวิ่งไล่จับอีกแล้วเหรอ วิ่งไล่จับดีนะ วิ่งไล่จับเหรอ ตายโอเค มาผมจะสู้กับผู้หญิงคนนี้ขอชักดาบออกมา นี่ไง ไม่ทันไม่ทันผมไม่ทันผมไม่ทันผม กดไปละ skill cooldown อยู่ แล้วก็รัวๆ โอ้โห ulti เชี่ยจินบุ ไม่ชอบป่านแมลงเลยอะ นี่ไง นี่ไง ปานแมลงมันดีนะ มาดีปานแมลงอะ ไปไหนคุณผู้หญิงตายซะ เรียบร้อย ทำไมตีไม่โดนเลยวะ ไม่เชี่ยพอกู skill มันก็ ไม่ชอบเปิดเองแม่ง โอ้โหไม่ขึ้นอีก โอ้โหไอ้เหี้ยตึงจัด โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะเฮียคอมโบกูเสียเพราะ คนอื่นอ่ะ ไม่ควรใช้ตอนนี้ มันจะเอาชัวร์เราได้ โอ้โห ไอ้เหี้ย เออเอาแม่งดีเอาแม่งดี เออเอาแม่งดีเออ กูช่วยเอง เอาอีกคนนึงละ50แล้วเหลือ50เรียบร้อย เออทำไรคนสู้คนของกู ตายไป จบเพื่อน มาดิดิ นี่ไง เออไม่โดนเออไม่โดน เออ โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย อันนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้โหทุกคนชนะแล้วชนะมาแล้ว จี โอเคครับสำหรับ part นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมที่คลิปต่อไปว่าจะคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับ ชนะแล้ว